สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เรื่องราวของ Feedback ผมว่าช่วงนี้หลายท่านที่เป็น Manager น่าจะพอมองเห็นความสำคัญของคำว่า Feedback ซึ่งก็คือการให้ผลสะท้อนกลับกับตัวพนักงานว่าทำงานเป็นอย่างไรดีไม่ดีอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่เราให้พนักงาน work from home เนี่ย คือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะไอ้คำว่า feedback เนี่ยมันถูกใช้ในหลายองค์กร มีการทำระบบ performance management ขึ้นมา แล้วก็มีการบอกเหล่าบรรดาผู้จัดการว่า อย่าลืมนะตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วมี KPI กับพนักงานแล้วอย่าลืมให้ feedback นะ แล้วก็บางแห่งนะฮะผมเห็นมีการทำระบบการให้ feedback ทำตารางเวลากันอย่างชัดเจนนะฮะว่า manager คนหนึ่งจะต้องคุยกับพนักงานเมื่อไหร่จะต้อง feedback เรื่องผลงานเมื่อไหร่ ก็มีการทำอย่างเป็นระบบแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือ manager น้อยคนมากที่จะเอาระบบนั้นไปใช้จริง ๆ เห็นแม้กระทั่ง manager บางคนเนี่ยนะฮะเรียกพนักงานมา แล้วก็บอกว่า session feedback กันนะ แล้วก็นั่งมองหน้ากัน ให้มันครบเวลาที่กำหนดจากนั้นก็เขียนลงไปในบันทึกว่าได้รับ feedback ลูกน้องก็เซ็น นายก็เซ็นจบส่งให้ HR มันเหมือนกับเอาระบบมาใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะอะไร เพราะส่วนใหญ่เขาอาจจะใช้ไม่เป็น อันนี้ก็คือไปสอบถามมาจริงๆ กับ session ที่ผมไปวางระบบ performance management ให้กับหลายๆ องค์กรเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าพอพูดถึงคำว่า feedback ผู้จัดการก็บอกสำคัญนะ เวลาถามเขาเวลาทำ brainstorm ร่วมกันนะฮะผู้จัดการบอกสำคัญมาก feedback เป็นตัวบอกให้พนักงานรู้ว่าตอนนี้ผลงานเขาเป็นยังไง ผลลัพธ์ในการทำงานเป็นอย่างไร ต้องปรับปรุงอะไร พนักงานก็บอกว่าถ้าเรามองไปในเชิงบวกเนี่ย feedback มันก็มีประโยชน์เยอะเนาะเพราะทำให้เราเห็นภาพตัวเราเองว่าจะได้พัฒนาตัวเองอย่างไรได้บ้าง สุดท้ายแล้วทั้งคู่มองในเชิงบวก แต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆกลับกลายเป็นว่าทั้งคู่ไม่มีใครชอบเลย คือนายหรือผู้จัดการก็ไม่อยากให้นะพนักงานเองพอได้รับบอกข้อความจากนายบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มา feedback กันนะ พนักงานก็กลัวจนตัวสั่น เพราะไม่รู้ว่านายจะให้อะไร นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า โดยทางทฤษฎีแล้วเนี่ยพนักงานกับผู้จัดการมองว่าดี แต่พอในทางปฏิบัติกลับกลายเป็นคิดอีกอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วก็ควรจะเอาทฤษฎีมาใช้จริงให้ได้ถูกไหมครับก็เลยวันนี้เนี่ยหยิบเอาเทคนิคบางอย่างมาให้กับท่านผู้ฟังลองเอากลับไปใช้ดูนะครับ เทคนิคนี้มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็หลายองค์กรก็พยายามที่จะ apply ประยุกต์ใช้เทคนิคนี้ในการให้ feedback ระหว่างผู้จัดการกับตัวพนักงานนะครับ เทคนิคนี้มีเป็นภาษาอังกฤษอยู่ 3 ตัว ก็คือ A I D นะฮะ A I D AID นะครับ อ่านว่า aid แปลว่าช่วยนะครับ A I D ตัว A เนี่ยย่อมาจากคำว่า action I ย่อมาจากคำว่า impact of action นะฮะแล้วก็ตัว D dog ก็คือ desire outcome ก็คือ สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะครับหรือว่าอะไรบางอย่างที่อยากให้เปลี่ยนแปลง outcome ที่อยากให้เปลี่ยน มันก็เลยกลายเป็นโครงสร้างในการให้ feedback แบบ A I D โดยปกติแล้วเวลา Manager ให้ feedback พนักงานถ้า ไม่ได้ถูกฝึกมาเนี่ยบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรขึ้นมาก็ ชักแม่น้ำทั้ง 5 วนไปวนมาไม่ได้เข้าเรื่องสักที เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดตามหลัก AID เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้ท่านสามารถที่จะแต่งประโยคขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะเรียกพนักงานมาคุยเนี่ยสามารถเขียนขึ้นมาก่อนก็ได้ แล้วก็ทดลองทดสอบนะฮะท่องหรือการซ้อมก่อนก็ได้ล่วงหน้าก่อนที่จะเรียกพนักงานเข้ามาโดยใช้โครงสร้าง AID ตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยในการร่างแล้วก็เป็นโครงสร้างในการที่จะให้ feedback กับพนักงานนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองมาดูทีละตัวกันนะครับ ตัวแรกก็คือตัว A นะฮะ A ที่แปลว่า action คำว่า action ในที่นี้ก็คือเวลาเราจะให้ feedback พนักงานเนี่ยเราจะต้อง ให้ในแง่ของการกระทำบางอย่างที่ชัดเจนมากๆ ที่พนักงานได้กระทำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ของงาน เพื่อให้มันง่ายขึ้นเนี่ยนะครับให้นึกถึงภาพของผลลัพธ์หรือ KPI นะครับที่เราตั้งเป้าหมายกับพนักงานก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นยอดขาย ไม่ว่าจะเป็นความถูกต้องของอะไรก็แล้วแต่ความพึงพอใจของลูกค้าบางอย่าง เอามุมที่ 1 ก็คือมุม KPI มาเป็น Action ก็ได้ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของ competency นะฮะเช่นพฤติกรรมต่างๆของพนักงานที่ทำดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราจดเอาไว้นะครับ หรือบางกรณีที่เราต้อง feedback ทันที ก็สามารถที่จะเรียกพนักงานมาคุยโดยเริ่มที่ action ก่อน action ก็เช่น เมื่อวานนี้นะครับผมได้รับข้อมูลจากทาง HR ว่าคุณมาสายเข้าออฟฟิศเวลา 9 โมงอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็คือ action เป็นข้อเท็จจริงเลย อย่าเอาความรู้สึกของเราเข้าไปปะปนเด็ดขาดนะครับ คือต้องเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจน มีหลักฐานอ้างอิงบางส่วน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการที่เรียกว่าต้องมานั่งทะเลาะกัน เพราะว่านายคิดไปเองหรือลูกน้องคิดไปเองอะไรแบบนั้นนะครับ แนะนำว่าตัว action เนี่ยย้ำอีกทีต้องเป็นข้อเท็จจริง อย่าเอาความรู้สึกของเราเข้าไปปะปน เช่นที่ผมเคยเจอมานะฮะเวลาไปโค้ชผู้บริหารตามบริษัทต่างๆเนี่ยเวลาก็มาถามบอกว่าเนี่ยพนักงานคนหนึ่งมาเข้าประชุมสายบ่อยทุกครั้งนัด9โมงจะต้องมา9ครึ่ง บางนัดของการประชุมนัดบ่าย2ต้องโผล่มาตอนบ่าย2โมงครึ่งคือต้องสายอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเป็นทุกครั้ง ผมก็ถามว่าเอาแล้วท่านให้ feedback ยังไง เขาก็บอกว่าทำไมไม่มาให้ตรงเวลา ผมสังเกตว่าคุณมาสายหลายครั้งแล้วนะทำไมไม่ให้เกียรติเพื่อนที่มาก่อนบ้าง แบบเนี้ยคำว่าทำไมไม่ให้เกียรติเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่ fact ถูกไหมฮะมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงมีแค่เพียงว่า 2 ครั้งในการประชุมที่ผ่านมาคุณมาสายกว่าเวลากำหนด 30 นาที นี่คือ action ที่ชัดเจน เวลาเราจะ feedback เราต้องกำหนดตัวนี้ให้ชัด ต้องเห็นภาพแล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงที่ชัดนะครับ คือกรณีที่เป็นพนักงานที่ไม่ค่อยหัวรุนแรงเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ แต่ถ้าพนักงานเป็นประเภทแบบ difficult people เนี่ย คนพวกนี้เราจะต้องมีข้อมูลอ้างอิงที่ชัดเจนมาก ไม่งั้นคนกลุ่มนี้ก็จะแถออกไปนอกเรื่องหมดเลยทำให้การ feedback ครั้งนั้นมันไม่ได้ผล พอ action ชัดเจนเราก็ต้องต่อด้วยตัว I I ก็คือ impact ของ action ตัวนั้นนะจากการที่คุณมาสายเนี่ยมันทำให้เราจะต้องมาทบทวน เราก็มาเริ่มต้นกันใหม่ ซึ่งแทนที่เราจะ คิดล่วงหน้าหรือว่าได้การแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว แต่เราต้องกลับมาย้อนเวลาใหม่ ซึ่งเป็นการทำให้ทั้งทีมเนี่ยเกิดอาการเสียเวลาเป็นต้นนะครับ หรือกรณีที่เรามี action อย่างเช่นเมื่อวานนี้ ลูกค้าตำหนิมาถึงเรื่องของการให้บริการของคุณเนี่ยที่คุณใช้คำพูดรุนแรง นี่คือเราจากเสียงที่อัดไว้นะฮะจากเทปที่อัดไว้ อันนี้เราสามารถอ้างอิงได้ เราก็บอกว่า Impact คืออะไร Impact ก็คือทำให้ลูกค้าไม่ happy แล้วก็ร้องเรียนผ่านเข้ามาในช่องทางการให้บริการของเรา นี่คือตัว I เราจะต้องมีการทำให้ชัดนะฮะตัว Impact ว่าผลกระทบที่มี ซึ่งส่วนใหญ่ตัวนี้มันชัดอยู่แล้วว่าการที่เขาทำพฤติกรรมที่ไม่ดี หรือผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ได้ตามเป้าเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมาหรือ Impact ที่เกิดขึ้นตามมามันคืออะไร หลังจากนั้นเราค่อยโค้ชต่อก็คือเป็น feedback session ที่เป็นตัว D dog desire นะฮะก็คือความต้องการนะครับ outcome ผลลัพธ์ที่เราต้องการอยากจะได้คือตัว D dog เราก็ต่อยอดไปเลยว่าเนี่ยในครั้งต่อไปเป็นไปได้ไหมที่ผมจะขอความร่วมมือคุณให้เตรียมการล่วงหน้ามาก่อน หรือว่าเข้าการประชุมเนี่ยก่อนเวลาสัก 5 นาที เพื่อที่พวกเราจะได้เตรียมความพร้อม แล้วเราจะได้เริ่มประชุม แล้วก็เลิกประชุมได้ตรงเวลาทำให้การประชุมมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นต้น เพราะฉะนั้นโครงสร้าง A I D สามารถที่จะเอาไป เขียนก่อนก็ได้นะฮะเขียนลงในกระดาษก่อนเช่น วันนี้จะให้ feedback พนักงานคนนี้เนี่ยตัว action ที่เขาทำที่เราต้องการจะให้ feedback คืออะไร Impact ที่ตามมามันคืออะไร แล้วก็ Desire Outcome ผลที่เราอยากจะให้เขาเปลี่ยน พฤติกรรมที่เราอยากจะเห็นมันคืออะไร AID นี้ไม่ใช่เฉพาะเชิงลบนะฮะ คือ feedback ไม่ใช่ให้เฉพาะเชิงลบ AID เนี่ยโครงสร้างนี้ใช้ในเชิงบวกก็ได้ เช่นเราจะชมพนักงานเนี่ยเมื่อวานนี้ผมเห็นคุณคุยกับลูกค้าด้วยภาษาที่ดีมากเลยนะครับ คุณแก้ไขปัญหา คุณทำให้ลูกค้าใจเย็นลงได้ด้วยอากัปกิริยาแล้วก็จิตใจที่เต็มใจให้บริการเนี่ยผลก็คือลูกค้าชมมาใหญ่เลยว่าเนี่ยที่นี่จัดการบริการทุกอย่างได้ดีมากๆนี่คือตัว I ถูกไหมฮะ D dog ก็คืออะไรครับ D dog ก็คือโอ้ยผมชื่นชมในการกระทำของคุณแบบนี้จริงๆอยากให้คุณรักษามาตรฐานอันนี้ไว้ให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับอย่างนี้เป็นต้น AID มันก็จะเป็นโครงสร้างที่มันสอดคล้องกับมุมมองของคน ว่าจาก Action ต่อด้วย Impact Impact ก็ต่อด้วยเรื่องของสิ่งที่เราต้องการให้เขาเปลี่ยน มันเป็น logic นะฮะตรรกะในระบบความคิดของคนปกติที่เขารับทราบตรงนั้นได้ มันก็เลยเป็นโครงสร้างที่มักจะถูกอ้างอิงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตำราไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าต้องการจะให้ feedback อย่างมีประสิทธิภาพ AID มักจะเป็นพื้นฐานตัวแรกที่เราเอาไปใช้กัน นะก็ลองหยิบยกเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางอีกอันหนึ่งที่ทำให้ท่านสามารถที่จะให้ feedback กับลูกน้องของท่านได้อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็เกิดประสิทธิภาพในการพัฒนาพนักงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ